เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็นเชฟนะครับ เชฟ ราคาเพียง 39,000 บาทนั่นเองรถยังสวยเลยครับเที่ยวครับใช้งานเดินทางได้สบายเบาะหนังเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้ง4บานห้องโดยสารสวยสะอาดนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับช่วงล่างแน่น ผมใช้เดินทางไกลได้สบายครับ 39,000 บาทเท่านั้นครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่จังหวัดแพร่นะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ทะเบียน 66 นะครับทะเบียนขาดก็ไปต่อตอนโอนได้เครื่องเกียร์ดีครับช่วงล่างแน่นแอร์เย็น สีสันมีริ้วรอยบ้างครับตามนี้เลย สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ